โรคหลอดเลือดสมองเป็นภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตและความสุขของคนไทยอย่างสิ้นเชิงการรับรู้และปฏิบัติตามสัญญาณเตือนเพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดสมองเป็นสิ่งสำคัญมากวันหลอดเลือดสมองโลก 2568 ที่ถูกกำหนดเป็นวันที่ 29 ตุลาคมมุ่งเน้นให้ประชาชนรู้จักและสังเกตสัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดสมองอย่างรวดเร็วซึ่งสามารถช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคได้อย่างมาก ทุก1 นาทีมีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองรายใหม่ 30 คนและโดยเฉลี่ยผู้ใหญ่ 1 ใน 4 คนจะป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองอย่างน้อย 1 ครั้งในชีวิตจึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวและต้องการการสนับสนุนและการรักษาทั้งจากรัฐและสังคม ประเทศไทยมีผู้ป่วยสะสมโรคหลอดเลือดสมองจำนวนมากปี 2567 มีผู้ป่วย 363,688 คนและมีผู้เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดในสมอง 37,947 คนจึงเป็นสาเหตุให้มีการสร้างความรู้และสร้างการรักษาให้เหมาะสม นายแพทย์สุทัศน์ โชตินพันธ์กล่าวว่าโรคหลอดเลือดสมองเกิดจากความผิดปกติของหลอดเลือดสมองทำให้เกิดความผิดปกติของระบบประสาทอย่างเฉียบพลันซึ่งสามารถสังเกตอาการหรือสัญญาณเตือนได้ด้วยตนเองตามหลักการ B.E.F.A.S.T ซึ่งเป็นการสังเกตสัญญาณเตือนที่สำคัญ B. Balance เสียการทรงตัววิงเวียนเดินเซ E. I มองไม่เห็นมีอาการมองเห็นภาพซ้อน F. Face ปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวเฉียบพลัน A. Arms อาการแขนขาอ่อนแรงหรือชาครึ่งซีก S. Speech ผู้ป่วยจะมีอาการพูดไม่ชัดพูดอ้อแอเหมือนลิ้นกับปาก T. Time หากมีอาการโทร 1669 นำผู้ป่วยที่สงสัยส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดโดยเร็วภายใน 4 ชั่วโมง 30 นาทีการรักษาช้าและไม่ทันท่วงทีอาจส่งผลให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตหรืออาจเสียชีวิต โรคหลอดเลือดสมองสามารถป้องกันได้ 90% ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดหวานจัดมันจัดเค็มจัดออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีต่อวันหรือสะสม 150 นาทีต่อสัปดาห์ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมงดสูบบุหรี่และเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์จัดการกับความเครียดและนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ นายแพทย์กฤษดาหารบรรเจิดกล่าวเพิ่มเติมว่าการรับรู้และปฏิบัติตามสัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดสมองจะช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตและลดความพิการผู้ป่วยสามารถดูแลตนเองด้วยการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพและทำกายภาพบำบัดหรือออกกำลังกายเพื่อช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อและความยืดหยุ่นซึ่งจะช่วยลดปัญหาด้านการทรงตัวและการเดิน การกายภาพบำบัด 3-6 เดือนแรกจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการหมั่นฝึกฝนเพื่อให้ร่างกายกลับมาฟื้นฟู ทั้งนี้จะต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์และนักกายภาพบำบัดซึ่งจะปรับให้เหมาะสมกับสภาวะร่างกายและระดับการฟื้นตัวของแต่ละบุคคล หากอาการไม่มากและได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีการเข้ารับการรักษารับประทานยาอย่างต่อเนื่องและปรับพฤติกรรมจะช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดสมองซ้ำได้การรับรู้และปฏิบัติตามสัญญาณเตือนเพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดสมองเป็นสิ่งสำคัญมากทุกคนเป็นผู้มีความรับผิดชอบต่อสุขภาพของตนเองและของครอบครัวจึงควรรับรู้และปฏิบัติตามสัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดสมองอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคได้อย่างมาก